นะครับเกี่ยวแก่กับทางศาสนานะครับคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาหัวหน้า
โอแดด
ครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ
ที่มันได้เขา
เป็นไง
แม่น้อม
พามาเอาบุญ
ครับสาธุนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับทางครอบครัว
พามาเอาบุญอ่า บุญ เปิดประตูเล่าพี่น้อง
คุณแม่อุดมตรีภพนะครับพร้อมครอบครัวลูกหลานนะครับทางพี่น้องหมู่เจ็ดนะครับก็
ประเพณีบ้านเฮา บรรยากาศตอนนี้ ชาวบ้านกำลังทยอยทยอยมาพี่น้อง
มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับบุญเขาที่นำพี่น้องหมู่แปดของเรานะครับเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เป็นประเพณีเก่าแก่ประจำหมู่บ้านเฮาล่ะพี่น้อง ดีค่ะสอท่อเพิ่นมาแต่บ้านนาคำ
ใส่บาตรเด้อผู้ใดมาหอดเพื่อความสะดวกนะครับเพื่อความ
อันนี้พ่อใหญ่สุพี่
พ่อแม่พี่น้องผู้ใดนะครับอยากได้ข้าวได้น้ำไปกินนะครับกับจับจองลงซื้อได้เด้อนะครับบ่ได้แพงนะครับเอามาพี่น้องเอามาตุ่มมาโฮมกันแล้วนะครับหมู่เฮาก็แบ่งแยกกันไปอยากไปกินนะครับท่านใดอยากได้ก็จองได้เด้อนะครับ บางทีน้ำแม่ดาวเด้อพอเด้อ เออเอาปันทุกหมู่บ้านนั่นละนะครับหมู่บ้านใดเพิ่นมาทำบุญนำก็ถือว่ามีสิทธิ์นะครับผู้ใดอยากได้ก็
อ่า เขาจี จ้า
ลงซื้อไว้เด้อพี่น้องได้ผู้ละสอบผู้ละใดไปก็ยังไข่นะครับพ่อได้ปันกันอยากกันกินปีนี้นะครับเขาน้ำอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับถ้าผู้มีพ่ออยากพ่อกินแล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ที่บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
กำลังประชาสัมพันธ์อยู่ทางผลกำนันพี่น้อง
นะครับไปอยากไปกินนะครับจับจองได้
กำนันตำบลพรสวรรค์
นะครับบ่ได้แพงนะครับพี่น้องเห็นหน้าพี่น้องหมู่หกหมู่เจ็ด
กำนันสมเด็จชัยดำ เพิ่นกำลังประชาสัมพันธ์อยู่ทางผล
นะครับมา ร่วมทำบุญนำนะครับหมู่เฮาก็ถือว่าเป็นบ้านเดียวกันผู้ใดอยากได้ไปอยากไปกินนะครับก็ ลงชื่อได้เด้อนะครับทางท่านผู้ช่วยเหลือลูนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับการลงชื่ออยากได้เขานะครับอยากได้เขาส่วนร่วมส่วนกลางของหมู่เฮา
จ้า คักขนาดเจ้าบ่ไป
นะครับเฮาได้เงินมานะครับหมู่เฮาก็ไปบูรณะสังขรณ์นะครับวัดว่าอารามนะครับเฮ็ดขุนน้ำของหมู่เฮานะครับขุนน้ำรวมใจ
ใส่บาตรข้าวเหนียวพี่น้องมาหอดก็มาใส่บาตรข้าวเหนียว อันนี้เป็นประเพณี ประเพณีอีสานบ้านเฮาจ้ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องโอ้ท่านสทอำไพสมาตัวนี่สวัสดีครับ เออเออบริจาคครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับท่านสทอำไพ ทับพ้นนะครับทางสทโซนสองของเฮานะครับมาร่วมทำบุญพร้อมครอบครัวลูกบ่มีนะครับมีแต่หลานนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทนะครับครับกราบขอกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญข้าวจี่เด้อพี่น้อง
ครับก็ขอลาลาขอเชิญเด้อพี่น้องชาวบ้านของเฮานะครับ ไม่อย่างคุณสวิงได้อย่างมาพระอาจารย์ จับล้อให้เพิ่นแล้ว
เท้านั้นทุก นี่ ดีค่ะ
อ่า โอ้พ่อใหญ่สุธี หลานเลยซ้อมมาดีว่าเห็นหน้าพ่อใหญ่เลยเห็นหน้ามือนี้จังดีใจหุ่นขึ้นมานะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ้าบ้านนะครับเกี่ยวแก่กับทางศาสนานะครับคุณพ่อสุธีก่ออาลีนะครับเป็นผู้นำพาชุมชนหมู่บ้านระดับตำบลนะครับภาพรวมนะครับเป็นนะครับหัวหน้าตำบลทางศาสนา โอ้โหสาธุนะครับครับครับจะขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับคุณพ่อ ดำรงนะครับครอบครัวนะครับของคุณพ่อดำรงคุณแม่ถวิลนะครับคุณอ้อมคุณจุกนะครับเป็นกา ได้ บริจาคนะครับเกี่ยวแก่การเพชรนะครับเดินป่าบ่อในนึงนะครับเห็ดโล่งท่านนะครับแม่ถวิลแม่ยายตุ้นนะครับแม่ค้าขนมหวานนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับเห็ดแนวอยากแนวกินมาตุ่มมาโฮมกันจังได้ก็จะเป็นเมียเด้อนะครับเป็นนะครับหลังหลังจากพระ เดชพระคุณท่านนะครับเป็นรับ สันพระสันพัฒหาง่ายแล้วนะครับหมู่เฮาก็กินข้าวกินน้ำน้ำกันทุกวันตามนี่ตามเกิดนะครับพี่น้องบ้านเฮาก็ถือว่าหมู่เฮาเป็นเจ้าภาพน้ำกันนะครับทุกผู้ทุกคนทุกหลังคาเรือนนะครับบ่ได้ว่านะครับมีเจ้าภาพหลักผู้นั้นผู้นี้นะครับหมู่เฮานะครับเป็นเจ้าภาพน้ำกันทุกคนนะครับฉะนั้นสิ่งใดมันขาดตกบกพร่องไปนะครับสิ่งใดมันนะ ครับบ่จะทั่วบ่ถึงนะครับก็ถือว่าหมู่เฮานะครับทุกคนนะครับเป็นผู้รับผิดชอบนำกันนะครับเพราะว่าบุญบ้านเฮาบ่ได้มีเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพทุกหลังคาเรือนนะครับบ่ได้มีเจ้าภาพหลักนะครับจึงขอนำเรียนนะครับขอแจ้งพ่อแม่พี่น้อง
จะพาไปเบิ่งกับข้าวพี่น้อง
นะครับในช่วงนี้บ้านเฮา กำลังนะครับเกี่ยวแก่กับการเหตุการณ์การเกษตรนะครับตัดต่อยนะครับช่วงนี้นะครับก็จะลุกลุกขึ้น
ข้าวจี่ คุณจ้ะ
หาเงินหาทองนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับก็ ขอกราบขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่เสียสละเวลาในมื้อนี้นะครับมาร่วมทำบุญทำทานนำกันนะครับ
อ่าแม่ครัวของเรา สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เฮานะครับได้
เสามันมาหาข่อยแต่เช้า
มาในชาตินี้นะครับได้เกิดมาร่วมทำบุญกันนะครับร่วมทำบุญร่วม
ทีมงานแม่ครัวเฮาก็เข้มแข็งพี่น้อง ทำงานแต่เช้า
นะครับทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน
เอาสิบ่ ใส่จาน
ถือว่าเป็นบุญญา วาสนาของเฮานะครับที่ได้มาพบมาพ้อกัน
เนี่ยจานนี่นะบ่
สวัสดีค่ะ
ในชาตินี้นะครับหมู่เฮานะครับได้ทำความดีนะครับขอให้ทำความดี ไป
ของชาวภาคอีสาน
ไปเรื่อยๆ
ลุยยวนพี่น้อง อันนี้เป็นของแห้งเนาะ กับข้าวเฮามื้อนี้ก็หลายอย่างพี่น้อง
ขอเชิญ ยกย่องชมเชยนะครับให้กับพี่น้อง
นี่พี่น้อง เป็นเข่งๆเลยข้าวจี่ เอาเอา จ้ะ นี่เป็นทางไฟ จัดอาหารหวานข้าว อาหารหวานข้าว
สาธุ นะครับ ครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับของคุณแม่ครับคุณ โยประสานนะครับทาง
ที่ ข้าวจี่มาร่วมกันพี่น้อง
พี่น้องอยู่สดนะครับของครอบครัวลูกหลานเด้อคุณแม่ครับคุณนะครับของครอบครัวลูกหลาน
คนละสาม คนละสามปั่นเนาะ
มาร่วมทำบุญนำ
ครอบครัวละสามปั่นพี่น้อง
หนึ่งร้อยบาท
โอ้แดดอืม
ครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับครอบครัวนะครับของคุณแม่คุณพ่อสามคุณแม่หนูเล็กคุณคำมา
โอ้จีเขากำ
นะครับของครอบครัวลูกหลานนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญนำนะครับหนึ่งร้อยบาทท่านพี่น้องดูโสนะครับ
อือฮึดีค่ะ
เราก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับทางท่านอาวุโส นะครับคุณพ่อสุธี พ่ออาลีนะครับของครอบครัวลูกหลานนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญ หนึ่งร้อยบาทนะครับครับท่านสพอภัย พักกระพงนะครับของครอบครัวลูกหลานนะครับมาร่วมทำบุญนำนะครับหนึ่งร้อยบาท ครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับครอบครัวพยกวงยูเซอร์นะครับที่นันท่า นะครับของครอบครัวลูกหลานนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญนำหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุนะครับให้บุญท่าน ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮานะครับมาตุ่มมาโฮมนะครับดีใจดีใจเด้อพี่น้องนะครับเห็นพี่น้องนะครับชาวบ้านของเฮาร่วมทำบุญทำทานนำกันนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับ
ข้าวคือนิ่มดีแท้ เนาะ ข้าวอ่อนดีค่ะ อันนี้เป็นศาลากลางบ้านพี่น้อง เฮ็ดบุญข้าวจี่นี่เฮาสิพวกเฮาสิ เฮ็ดอยู่ศาลากลางบ้านเด้อพี่น้อง
ใส่เราไปเรามือพาเดี๋ยวสุดท้ายให้
ใส่ ใส่ละจ้าใส่แล้ว กำนัน กำนันสวัสดีค่ะ กำนันตำบลพรสวรรค์อันนี้ นี่ผู้เฒ่าผู้แก่ใส่แล้วเพิ่นก็สิมานั่งอยู่พี่พี่น้อง มื้อนี้เป็นบุญข้าวจี่ บุญเบิกบ้าน เอิ้นว่าบุญข้าวจี่บุญเบิกบ้านเด้อพี่น้อง บุญเดือนสาม บุญเดือนสามบุญข้าวจี่บุญเบิกบ้าน อันนี้เป็นเสาหลักบ้านเฮาพี่น้อง เสาหลักบ้าน
กับขณะนี้นะครับทางพระเดชพระคุณท่านนะครับก็ เดินทางมากำลังครบองค์แล้ว
กูล้มเดี๋ยว
นะครับก็เหลืออยู่
ลมบ่ติดเนาะ
ลูกหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮา
ล้ม ล้มหลายลม
เอาเงียบ
นะครับท่าน
แห้ง
เศร้าลมแล้วเอา
ใด นะครับที่ยังบ่ท่านได้
ลมมันแห้งลมมันอันนั้นมันได้
ร่วมทำบุญตักบาตรร่วมตักบาตรนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อนะครับยังพอมีเวลาอยู่นะครับอยู่นะครับก็โอ้พี่น้องบ้านเฮา
จุดเทียนปูน
ขันมันร้อนเอ้ยขันมันหนาวก็เอาสาดนับออกไปทางแดดถึงเด้อนะครับ
มื้อนี้อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง
เอา
อันนี้เป็นเสาหลักบ้านหลักเมือง เฮาพี่น้อง
ครับปีนี้นะครับ ข้าวน้ำตามป่าของเฮาก็อุดมสมบูรณ์นะครับก็ได้เข้ากองใหญ่พอสมควรนะครับหมู่แปดก็ได้ยั่งอยู่นี่ละนะครับผู้เคยท่านเพิ่นเก่ามาท่านทุกปีนะครับเขาก็
เป็นไม้แก่นหล่อน
ได้หลายพอสมควรนะครับสำหรับปีนี้ ขอกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับครับสาธุนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณ
หาบ่องนั่งก่อนพี่น้อง
นะครับคุณแม่คุณสมัยเสมาเดชนะครับพร้อมครอบครัวลูกหลานนะครับทางพี่น้องหมู่ หกนะครับมาร่วมบริจาคเป็นเงินร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับหนึ่งร้อยบาท
ก็ปั่นซื่อ
แล้วหนูไปแต่งผ้าขาวซอยเพิ่นกัน
ฮะก็ปั่นซื่อๆคันปั่นติดอยู่แม่นบ่
อันนี้เขาห้างพี่น้อง
ข่อยคือใส่เข้าบ้านหน่อย
เขาห้างยายลี เขาห้างกับมาสุมาสู่กันกินเด้หลังจากใส่บาตรแล้วเนาะ
แซ่บแซ่บ
อืมนิ่มดีดีหอมหอมพี่น้อง
แซ่บอยู่แต่ว่า ปั้นคันรอไม่ใช่รอมันสิมันสิติดกัน ว่าก็ก็ปั่นเด้อ
มันปั่นบ่ติดเนาะฮะ
ติดมันบ่รอซื่อๆไงหลี แม่นแม่น
เอาเจ้า
ไม่ใช่ต้องรอ
เอาเจ้าเทใส่เลยสมบอก
แล้วก็
เจ้าเทใส่เลย
ข่อยก็ ใส่กวนๆ ใช่ใช่แล้วก็ใส่เลยสิแม่นความอีหลานนี่อยู่ แม่นปั้นเบิ่งมันสิติดกัน นั่นมันติดอยู่แม่
มือมันติดเขา
ปั้นลูกหลาปั้น แม่ยังตั้งใจมาไว้มันเบิดเบิดงวดนี้ละอันนี้ คันมัวแซ่บสิเฮ็ดอีก
เฮ็ดจังใด
มาเขาแล้วกัน
บ้านเฮ็ดเขาห้างไว้แม่เฮ็ดจั่งใด
คือมันไม่ใช่เอาเรื่องเอาเรื่อง
แจกข้าวห้างพี่น้อง
เออ
อย่าเฝ้าเอาเขาเอาเอา
ตอนนี้กำลังเข้าคิวแจก แจกข้าวห้าง
ที่มึงกันค่ะ เขาผู้ใดนี่เอาขึ้นไว้แล้วกัน
นี่เจ้าบุญเจ้าพระ
เป็นได
เอาแม่น้อมเนี่ยเขาแม่น้อมไว้
เจ้าเจ้าเดือดร้อนเรื่องบ้านเขาอยู่เดือด
เจ้าจะว่าได้กิน เอาไว้ซะก่อนบัดนั้นก็จะมาเอาน้ำเจ้าดอก
คือนิยมคักแท้
ใช่แล้ว
<laughs> นิยมเขา
อ่าอ่า
จะมันดีนะเอาถุงไม้ลูกวัดเที่ยวทุกไทย มันบ่ทันเบิดเด็กเจ้าไปเอาถุงมา มาโลดบ่ทันเบิด
เอานี่ติ๊บเข่าคือมาใส่ติ๊บเข่า
เอาหนูบ่มีที่เขาที่เขา
โอ้ยเบา
ไปเอามา เอามา เอาลูกไปไว้บดเสียดอกที่นั่ง
เอาถือไปก็ได้ดอก
เสียยังไงคอยลูกยังเสีย
คนที่ถือไป
เป็นไหนคนบ่ายเฮาก็ตายคนจังสิใส่ว่าจัง แล้วแต่แล้ว แล้วแต่แล้วไปบอกว่าเจ้าเขา โอ้ย
ปั่นเข่าห้างกันพี่น้อง ยายลี่เพิ่นเอาเข่าห้างมาแบ่ง นั่งหลายๆ
บ่ไหว
พี่น้อง เข่าห้างนี่ก็คือเข่าเดี๋ยวเฮา
เขาเบอร์รี่แต่ว่าเฮ็ดแบบเขาห้าง
จ้ะ
แต่ว่าข่อยเอา
เข่าที่มันแก่บ้านเต็มที่อะพี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมาแล้ว
เอาเข่าเปลือกมันหนึ่ง เข่าบ้านนี่แก่เข่าเพราะเป็นน้ำนมนี่พี่น้อง มันหนึ่งแล้วก็มาสี ไม่ต้อง ไม่เป็นไร มาเป็นหยังจ้า
บุญเป็นมาของที่ท่านดังที่ปีไผ่พี่น้องเอ้ยปีจะเกิดเกี่ยวเรื่องผู้สร้าง ผมว่าท่านบางบ้านห้องห้องย่ำมาส่งตาปากกับเครื่องห้องเขาแจงเอาบุญไปตีเพิ่นว่า บุญแบบนี้ยาพาเดินสามเป็นอาหารให้เพื่อไทยทอดอยู่สหอดพุทธเจดีย์ ทั้งพวกสีสถานพระเจ้าบุญที่เขามีแต่โบราณสมัยกาท่าสีพุนนะ ท่านได้พักเป็นศาสดาได้ศรัทธาเลื่อมใสล้นเหตุท่านได้เกิดเกิดเจ้ากันมองเห็นพระองค์ท่านสันต่อหน้านั่นก็เลยคิดว่าคือสิได้บุญอนุบุญท่านตั้งเขาตีผู้ใจท่านแล้วดีใจนั่งเดินไปเพื่อจะตักเอาน้ำเลยว่าสั่นถึงแก่ความตายดีใจหลายเดือดหู้กัดตอด
ตอนนี้ก็ ใส่บาตรเรียบร้อยพี่น้องจักหน่อยสิเข้าสู่พิธีการแล้ว
บุญที่นี่ที่หน้าบุญเจ้าจีพระเหตุสำคัญมากพี่น้อง
เข้าเต็มบาตร
พร้อมแล้วบอก หากว่าพร้อมแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจลูกหลานทุกผู้ทุกคนพนมมือขึ้นแล้วก็กราบ
เอาเดี๋ยว เข้าสู่พิธีการแล้วพี่น้องกราบแล้ว